ทั้งหมดถ้าตามหมู่นะครับมี หมู่2ถึงหมู่11นะครับจะมีป้ายอยู่นะครับ นะครับหรือว่าด้วยก็ตามนะครับมองสลันเนี้ยเนี้ยสลันมอง ครู่นะครับแล้วในส่วนของชุดการแสดงนะครับก็เรากำหนดไว้ในช่วงเบื้องต้น นะ 16:30 น.ยุคปัจจุบันนะครับร่วมกันนะครับ ยังไม่ต้องรีบลูก รับรองว่าทุกคนได้ลงทะเบียนหมดนะครับ คนไหน ครับก็องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งควายกินนะฮะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันนะครับที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงแล้วขอต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความเคารพและยินดีอย่างยิ่งขอบพระคุณในไมตรีจิตของทุกท่านที่มาร่วมรังสรรค์งาน
เดินตบได้ด้วย
อย่าดึงลูกอย่าดึง
อย่าดึงครับ
จับมือหน่อยสัมผัสมือหน่อย
มันตัวจริงตัวปลอมวะเฮ้ยจะจับเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย อย่าตีข้างล่างลูก
อย่าตีแรกลูกควายเจ็บ
เดี๋ยวควายจุก นะสมาชิก อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนนะของอบต.ทุ่งควายกินนะครับเขาเลือกสมาชิกหรือเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกที่หน้าตาใช่ไหม
พอคัดที่หน้าตาล้วนๆนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับท่านประธานอบตขอเสียงเด็กๆหน่อย
ฟังไม่ออกข้างหน้านี่ฟังไม่ออก ว่าเราพูดอะไร
อันไหน กัมพูชา บองสไลเนียงอย่างเดียวฮะผมเนี่ย บองสไลเนียงแปลว่าอะไรครับกัมพูชาครับ อะไรนะ เราเหลือเวลาอีกประมาณ25 นาทีเราจะเปิดการลงทะเบียนนะฮะ
25 นาที
สาวๆ
เรียกตัว
ตัวครับ เหลืออีกประมาณ25 นาทีใจเย็นนะใจเย็น
มันเหลือเยอะเลยนะ ครับในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแต่ละหมู่นะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วครับวันนี้
นะฮะ
ฮะ
โอ้โหเริ่มทยอยมาเป็นร้อยแล้วนะฮะเป็นร้อย
โอ้โหน่ารักมากทีเดียว นะครับ ดีเจครับบอกว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
เอานะครับเด็กๆจำไว้นะครับคำขวัญวันเด็กปีนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อมีการไปตอบบนเวทีเผื่อจะได้รางวัล
ว่าไงนะ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองเอาเด็กๆท่องตาม ทุกที่เลือกเอง อ้าวท่องพร้อมกันดังๆ 1 2 3และมีความจำเป็นเลิศเป็นระเบียบนะครับเวลาเปิดลงทะเบียนเบียนนะครับแม่เพื่อนเราจะ
เดี๋ยวนะครับผมขอความกรุณาผู้ปกครองนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับช่วยออกไปข้างนอกก่อนครับ
ก็จะหลั่งไหลเข้ามา
นะครับ
นะโดยมีผู้ใหญ่ใจดีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภานะและท่านปลัดคอยต้อนรับท่านรองปลัดคอยต้อนรับเด็กๆด้านหน้านะฮะเราจะให้ท่านนายกเปิดประตู
นะครับเปิดประตูเพื่อเข้าเมืองแห่งความสุขเรียบร้อยมากนะครับ
เปิด ครับผมเรียนเชิญนะครับเด็กๆหนูๆน้องๆเรียนกัน ห้ามวิ่งนะครับถ้าวิ่งปั๊บเราจะไม่เรียนทุกคนเดินเข้ามา
เด็กๆช่วงนี้เด็กๆออกไปข้างนอกเลย
โอเคครับเอาละครับขอต้อนรับเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่เมืองแห่งความสุขโดยมีท่านนายกศักดิ์สิทธิ์กุมภะและทีมงานผู้นำท้องถิ่นท้องที่ต้อนรับณบัดนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยจ้า
เสียงตบมือหน่อยครับ
เดินเดินมาลูกเดิน
มา
ห้ามวิ่งนะครับน่ารักมาก
ดูเลยนะครับว่าเราอยู่หมู่อะไร
โอ้โห
อยู่หมู่อะไรดูแล้ว ท่านสมาชิกนะหรือท่านผู้ใหญ่บ้านกับนะครับเชิญดูด้านหน้าเลยครับว่าใช่เด็กเราไหม
ครับ น่ารักมาก
อันไหนไม่ใช่นะครับถามด้วยนะครับถามด้วยอยู่หมู่อะไรนะครับ3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 โต๊ะสุดท้ายคือภาพรวมนะครับ ดูเองนะครับดูเอง เก็บหางบัตรไว้ด้วยนะครับหางบัตรอย่าลืมนะหางบัตรเก็บไว้ด้วย ถ้าหางบัตรไม่เก็บคุณจะอดรางวัลใหญ่นะครับวันนี้นะครับเรามีรางวัลใหญ่เยอะแยะนะครับ ขอบคุณนะครับ หมู่ 8ของมูลนอกเขตนะครับ ใครที่มานะครับภาพรวมนะครับอ่านด้วยนะครับอยู่โต๊ะสุดท้ายนะครับโต๊ะสุดท้าย
ซ้ายมือของท่านสุดเลยครับ ริมสุดซ้ายมือติดกับตัวอบตแป๊บหนึ่งได้ไหม ไปทำก่อนได้ไหม ไปทำเด็กก่อนได้ไหม
ได้ครับ เอาเด็กมาครับผู้ปกครองเอาเด็กมา
โอ้โหถือว่าขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา นะครับเกือบ30 นาทีแดดล่มลมตก
หมู่ 13อยู่ฝั่งนู้นเลยครับนู่น
นะ
ผมบอกแล้วเอาในตำบลทุ่งไฟกินเท่านั้นถ้าไปตำบลอื่น
รวมไว้ ครับอยู่ซ้ายมือของท่านสุดครับริมสุดเลยนะครับ
ไว้เรา หัวค่ำ
เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่จากสลากกินแบ่งรัฐบาลมาหมุนให้
มาหมุนให้วันนี้
ใช่ พม่าและต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับเชิญที่ภาพรวมด้านซ้ายมือของตำบลทุ่งควายกินนะครับ ด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับ
เดี๋ยวเขาสงสัยว่าทำไมเขาไม่ได้ของนะครับ
จะบอกว่า
กินเท่านั้น
เราของที่เราแจกของที่ระลึกนะครับของงานวันเด็กอบต.ทุ่งควายกิน
ดึงแฟ้มไปอันนึงอ่ะต้องหา
หมู่ไหนครับ
หมู่สอง
หมู่ 4หมู่5นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
หมู่สามตำบลทุ่งไวกินสารวัตรครับผมขอ
มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมลงทะเบียน นะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่แต่ละซุ้มก็จะเปิดนะครับเปิดให้กับทุกท่าน ได้ร่วมกิจกรรมนะครับมอบรางวัล
วินัย
แล้วก็เคารพกติกา
นะครับสำหรับบัตรอย่างนี้นะครับบัตรอย่างนี้นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้ไปเล่นเกมได้นะครับเขาจะมีรางวัลให้นะครับ
อยู่หลังของเรา โอ้ ทุกองค์กรเลยทีเดียวน่ารักมากนะครับ ตามไปถึงนู่นแล้ว
หมู่หนึ่งหมู่12นะครับ ก็เป็น นะครับ ตำบลเนินยางตำบลพร้าวมันมีทั้งหมดกี่ซุ้มนะครับไปดูไว้นะครับเดี๋ยวเราเล่นได้ทุกซุ้มเลย วันนี้เราแจกของรางวัล
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับของทางผู้อำนวยการครับความลูกหลาน เราอยู่สังคมร่วมกันเรามีระเบียบงานร่วมกัน ครับก็ต้องจริงๆเราอยากจะความสบาย ที่ของเรา เอา แล้วมา ข
ช่วยท่านบอกลูกบ้านตัวเองนะให้ทำปั๊มกันเยอะๆหน่อยนะ
ผู้ประสบโชคแล้วก็
หนูที่มาใหม่นะครับดูตามหมู่ตัวเองเลยนะ
โอ้โหกำลังหลั่งไหลกันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
แป๊บเดียวนี่ภาพรวมเริ่มหมดเลยใช่ไหม เราจะมีมาคอตนะมาคอต ควายนะเดินหาท่านนะครับ
สำหรับท่านใดที่แถวลงทะเบียนยังยาวอยู่นะคะใจเย็นๆนะคะรอสักครู่นะคะเจ้าหน้าที่อบต.กำลังเร่งมือให้น้องๆหนูๆได้ลงทะเบียนทุกคนเลยค่ะ
ครับ ลงทะเบียนตามหมู่นะครับลงทะเบียนตามหมู่
กำลังเร่งมือกันสุดกำลังความสามารถนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะเราเชิญมาณจุดลงทะเบียนหมดเลยนะคะเพื่อมาดูแลช่วยเหลือกันนะคะให้การลงทะเบียนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับตอนนี้แถวนอกเขตก็ดีขึ้นแล้วนะคะท่านผอ.เพราะว่าเราขยายเพิ่มจุดลงทะเบียนค่ะ
นะ ครับขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ที่ฮอตที่สุดน่าจะเป็นหมู่2นะคะ
หมู่2 ครับ
ใช่ไหมคะแถวประชากรน้องๆหนูๆของเราจากหมู่2นะคะตำบลทุ่งควายกินนะคะ สำหรับท่านที่มาจากหมู่6หมู่7หมู่8นะคะ
ยิ้มยังเลิก1 2 3ยิ้ม
นะคะเรียนผู้ปกครองน้องๆหนูๆที่มาร่วมกิจกรรมวันเด็กทุ่งกิน68ปีนี้นะคะขอความร่วมมือยังไม่เข้าไปในซุ้มอาหารนะคะเพราะว่าตอนนี้มีรถจากซุ้มอาหารนะคะที่เตรียมอาหารมาเลี้ยงน้องๆหนูๆมีรถเข้าออกตลอดเวลานะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ประกาศ ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะครับอย่าเพิ่งไปที่ซุ้มอาหารเนื่องจากขณะนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีกำลังนำรถนะครับเพื่อขน อาหารต่างๆมาบริการหนูๆน้องๆนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปที่ซุ้มอาหารนะครับยังไม่เปิด
นะคะผู้ปกครองน้องๆหนูๆขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะซุ้มเกมนะคะเดี๋ยวจะมีประกาศจากส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะให้พร้อมเมื่อไหร่
เอาไปเล่นเกมนะลูกนะ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งควายกินนะครับ บัตรสีเหลืองเหลืองเล็กๆนะออกสีน้ำตาลครับผม
ร้านก็กินนะคะใช่ค่ะน้องๆหนูๆนะคะ อย่าทำหายนะลูกบัตรที่เขียนว่าบัตรรถนะคะ
ก็ทุก
แถวหมู่สองยังยาวอยู่นะคะผอ.
ก็ แล้วนะครับเราก็จะยึดเด็กแค่ที่ และใน
ผู้ปกครอง
อยากสอบถามความคิดเห็นนะครับ
น้อยๆจนถึงอายุ 14 ปีนะครับไม่ใช่ 15 นะ
นะ
14 ปีเท่านั้น
หน้าก่อน ครับ
สำหรับเด็กๆนะครับ
ผู้ปกครองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพาลูกหลานมาแสดงนะครับขอให้ พบคุณครู
สำหรับฝั่งนู้นนะครับไปถ่ายภาพครับเรามีเฮลิคอปเตอร์มาจอดอยู่นะครับหน่วยรบพิเศษนะฮะ
เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กทุ่งกิน68ในวันนี้นะคะอีกหนึ่งความสนุกสนานจากอบต.
เดี๋ยวเราจะดูตอนกลางคืนนะน้อยนะเดี๋ยวดูกลางคืนไฟแสงสีสวยมากนะครับอลังการนะครับวันนี้
ทุ่งควายกินค่ะ นี้จะสวยมากๆเลยนะคะผู้ปกครองน้องๆหนูๆเตรียมความเต็มที่ได้เลยนะคะไปดูเข้ากินความสุขนะคะ
แล้วได้เช็คอินได้ไหม อยากได้เช็คอินเยอะๆเลยเอาสักเท่าไหร่ดี เต็มที่เลยนะ
กิจกรรมมากมาย
วันนี้การแสดงนะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะพร้อมกับอะไรนะ มีครับเขาตั้งเสร็จหรือยังนะครับ
กิจกรรมนะคะมีบ้านลม ผ้าโต
ครับ นะหมู่สองนะ
ที่ท่านลงทะเบียนนะคะท่านจะได้
ผู้ปกครองก็ไม่ต้องไปเล่นแทนลูกๆแล้วกันนะฮะ
ฝากผู้ปกครองดูแลคนก็คือประมาณ1,000 กว่าคนนะคะแต่ตอนนี้คิดว่ายอดน่าจะเกินไปแล้วนะคะทะลุเป้าจริงๆนะคะได้รับความสนใจจากผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหนูๆเป็นจำนวนมากนะคะฝากผู้ปกครองดูแลน้องๆหนูๆที่เข้าไปในทุกซุ้มของพี่ๆอบต.รับรองไม่มีผิดหวังค่ะเตรียมจัดเต็มความสุขให้น้องๆหนูๆนะคะ
ครับผม ทะลุเป้า ได้แน่ๆ ต้องบอกว่าวันนี้อบต.ทุ่งควายกินมีแต่ให้มีแต่ให้แล้วก็มีแต่ให้
จัดเต็มแบบนี้นะคะทุกปีนะคะเต็มที่เพื่อน้องๆหนูๆค่ะ
เด็ก นำผู้ใหญ่หนุนนะฮะนี่คือ เด็กๆเราเปิดโอกาสให้เด็กๆนำนะฮะแล้วเราก็เป็นตามศักยภาพของเขาเองนะฮะทุกท่านผู้ปกครองไม่ต้องไปเล่นแทนลูกหลานนะครับมีรางวัลให้ลูกหลานแน่นอนครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเกมแต่ละซุ้มที่ทางผู้ใหญ่ใจดีคิดมาน้องๆหนูๆจะเล่นไม่ได้ เราคิดแต่ขอความร่วมมืออย่าเล่นแทนน้องๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งทางเสริมสร้างพัฒนาการให้กับน้องๆนะคะ ที่เป็นเยาวชนของชาตินะคะ เป็นอนาคตของชาติต่อไปท่านผอคะตอนนี้แถวหมู่6หมู่7หมู่8ก็เริ่มฮอตขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ไม่แพ้แถวหมู่2เลย
เริ่ม ก็ต้องบอกว่าผู้ปกครองเริ่มจากเสร็จสวนไร่นานะแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ต้องบอกว่า
แล้วนะคะ
เตรียมมอบความสุขให้กับลูกหลานชาวทุ่งควายกินทุกคนอย่างทั่วถึงผมก็ทั้งหมู่บ้านเลย
ตอนนี้หมู่2เป็นหมู่ที่ฮอตที่สุดนะคะถ้าใครมาจากหมู่2ก็รอสักครู่นะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงทะเบียน
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะทุกอย่างที่จะเริ่มกิจกรรม นะครับก็ ถ้าแดดล่มลมตกนะฮะทุกอย่างพร้อมเราก็จะ เรามีดนตรีของเด็กๆทั้งนั้นเลย
แน่นอนค่ะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้นำผู้บริหารท่านนายกท่านรองนายกท่านเลขาท่านประธานสภารองประธานสภาท่านสมาชิกสภานะคะคือผู้นำในตำบลนะคะร่วมแรงร่วมใจจัดงานในวันนี้ขึ้นมานะคะ
เราแล้วก็นี่คือดินแดนแห่งความสุขมองไปทางซ้ายมองไปทางขวาข้างหน้าข้างหลังนั้นรอยยิ้มจากเด็กๆและที่สำคัญถูกต้อง
เราได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆ
ยิ่งกว่านั้นก็คือได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นท้องที่สมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านมา
มันมีสกูตเตอร์อีกนะคะ
พัดลม สามล้อไฟฟ้า
แล้วแต่ละอย่างไม่ได้มีแค่รวมกันเป็นของรางวัลเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะคะ ที่จะมอบความสุขให้แก่น้องๆบุตรหลานของท่านในคืนนี้ค่ะ
สุดยอด
เริ่มต้นปี
สุด
68 ไปด้วยรอยยิ้มของน้องๆ
พักแล้วนะยินดีต้อนรับครับณดินแดนแห่งนี้ครับ
ตอนนี้จุดลงทะเบียนเราเหมือนสายน้ำไหลนะคะเฮลิคอปเตอร์ได้นะคะ
นะครับประตูเข้าซุ้มอย่างเดียวนะครับ
หนูกับผู้ปกครองนะคะหันหน้าเข้าหาจุดลงทะเบียนนะคะ ขวามือสุดของท่านนะคะ จะเป็นหมู่2นะคะ หมู่2จะมีทั้งหมด2บานนะคะ ก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะคะ หรือน้องๆต่างชาตินะคะ
ในโดมนะครับซุ้มอาหารนะครับเข้าได้ทางเดียวนะครับคือซุ้มประตูลอดซุ้มประตูไปนะครับ ลอดซุ้มประตูไปเสร็จแล้วไปเดินชมหน้างานเสร็จแล้วเข้าทางได้คือตรงเครื่องบินเท่านั้นนะฮะห้ามลอดนะครับห้ามลอดนะครับ เดินเข้าประตูเดียวนะครับ
เราทำซุ้มทางเข้านะคะ เป็นไฟประดับตกแต่งสวยงามค่ะ ให้เหมาะกับวันเด็กค่ำคืนของเรานะคะ ความสุขนะคะ ตรงด้านหลังทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลวยแผงกั้นจราจรกั้นไว้นะคะ
นะครับ เราจะไม่เปิดนะครับเราแผงกั้นให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะวานหัวหน้านกไปดูให้หน่อย
หมดเลยใช่ไหมคะหมู่สองใจเย็นๆนะคะ ลมแรงมากนะคะฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ อย่าให้ใบนะคะที่เล่นตามซุ้มนะคะ หรือว่าใบที่ลุ้นโชคหายนะคะ เรามีพี่ๆมาสคต
หนูๆนะครับหนูๆอดใจรออีกสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเปิดตามซุ้มให้เล่นเกมนะรอสักครู่นะฮะ ชิ้นนะครับ ถ้ารวมกันทั้งหมด5นะครับ5 ล้าน6 ล้าน 5 ล้านนะครับ
ตอนนี้แถวคู่น้องๆที่มาสามารถมาลงทะเบียนได้เลยค่ะ ส่วนหมู่สองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ปกครองน้องๆหนูๆแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่เลยนะคะ เป็นหมู่ที่ฮอตที่สุดเลยของวันนี้นะคะ ถึงตอนนี้แถวก็ยังไม่ลดลงนะคะ
ประกาศอีกทีนะฮะว่าให้เปิดเล่นได้นะครับ ฟังจากประกาศ
ของกันนะครับแล้วภาพออกมาจะไม่ดีกับตำบลของเราแสดงถึงศักยภาพพวกเราชาวตำบล
เราให้หมดเลย ยกเว้นหลอดไฟกับเสาธง
และท่านใดที่มาจาก
เรา ต้อนรับเสี่ยหมึกนะและมิสแกรนด์คนที่10นะฮะระยองนะฮะน้องใบตองนะฮะวันนี้ มิสแกรนด์นะครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครองครับที่ให้ความสำคัญกับบุตรหลาน วันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการอีกหนึ่งกิจกรรมตามหน้าที่ของอบต.ทุ่งควายกินในการส่งเสริมเรื่องของการทำงานโดยส่วนรวมเรามารวมตัวกันจำนวนมากเราต้องมีกฎกติการ่วมกัน
ครับ
นะเพื่อนะฮะว่ามาแล้วเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเราต้องรู้จักรอคอยเคารพกฎกติกา นะครับ โดยมีผู้ใหญ่โดยมีท่านผู้ปกครองทุกท่านลูกหลานท่านจะเป็นเช่นไรก็อยู่ที่ผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญวันนี้อบต.ทุ่งควายกินของเราในการนำโดยของท่านนายกต้อมนะฮะศักดิ์สิทธิ์กุมภะพร้อมทีมงานผู้บริหารพัฒนาการของเด็กมีอยู่ด้วยกัน1ท่านแล้วก็5สังคมนะฮะเนี่ยเราให้ทุกท่านอย่างเต็มที่ครับเด็กๆได้เรียนรู้โดยเฉพาะตัวเด็กเล็กๆ หุ่น เสียงพิณหุ่นเชิดก็บรรเลงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ปกครองก็พาลูกหลานไปดูไปชม ความพร้อมเพรียงแล้วก็เกิดให้ทุกท่านได้ผู้ใหญ่บ้านได้จัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆด้วยนะครับ ใบสีใบจอดรถนะฮะที่เขียนว่าบัตรจอดรถนะครับเอาไปร่วมกับซุ้มกิจกรรมครับ
ได้เลยนะครับ
เปิดแล้วนะครับ
บ้านเราเปิดให้บริการแล้ว
มีสองหลังนะครับบ้านลมมีสองอย่างแล้วแทมมารีนกระโดดดึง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 อีกหนึ่งหลังนะครับ
เด้งดึงเด้งดึงไง
เด้งดึงเด้งดึงดูแลเราด้วยนะวันนี้นะ รู้สึกจะมาคนเดียวนะ ภาพรวม
ไม่เลิกนะคะ ตอนนี้แถวหมู่2ก็ยังยาวเป็นประวัติการที่สุดนะคะ
เหนียวแน่นครับหมู่สองนี่เหนียวแน่นนะ
ที่สุดของ
หล่อแม้กระทั่งลุงเอกนะ
ผู้ใหญ่บ้านเฮลิคอปเตอร์นะคะ บ้านลมนะคะแทมโพลีนแล้วก็การแสดงต่างๆนะคะฟรีตลอดรายวันนี้นะคะมากันล้นหลามมากเลยนะคะ ส่วนเวทีหุ่นกระบอกนะคะ ตรงซุ้มอาหารนะคะ ตอนนี้เริ่มการแสดงโชว์ไปเรื่อยๆแล้วนะคะท่านใดสนใจชมนะคะ ขอเชิญชมได้ที่บริเวณสวน ส่วนเวทีใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอแดดร่มลมตกอีกสักพักหนึ่งนะคะกิจกรรมที่เวที
อีกสักพักนึงครับ
หัวหน้าอ้อยครับ แม้ขณะนี้กิจกรรมเราเริ่มแล้ว
คะ
ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำ
นะคะ ของตำบลทุ่งควายกินของเรานะคะผู้ใหญ่ใจดี
โอ้โห สักห่อหนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่จัดเตรียมอยากจะหยิบมาสักห่อยังไม่กล้าทาน
ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้วันของน้องๆนะคะ
โอ้โห ครับ
หางบัตรน้องๆเก็บไว้ให้ดีนะคะ รางวัลมีเป็นของรางวัลใหญ่นะคะ มีเป็นร้อยๆชิ้นนะคะไม่ได้มีแค่
ให้เรียบร้อยครับ ทำบัตรหายถือว่าคุณหมดสิทธิ์นะครับในการจับรางวัลใหญ่นะฮะ
เป็นการฝึกเด็กๆด้วยนะครับ ให้รู้จักรับผิดชอบ ครับขอครั้งเดียวตลอดงานเลยนะครับ ใบสีเขียว นะครับ ตอนนี้ทุกซุ้มต้องบอกว่าอยากจะแจกแล้วเหมือนกันเห็นเด็กๆนะครับหัวหน้าชา มาส่งเสียงเป็นภาษาใต้ต้อนรับเด็กๆหน่อย มันปลื้ม หัวหน้าชาเรียนเชิญหน่อยเด้อ หัวหน้าชา
เรียนเชิญท่านซาบิลีนหน่อยฮะตรงนี้เลยฮะมาทักทายหน่อย
จับนะครับ
พอดีเด็กเราภาษามาลายูบ้างทักทายเป็นภาษามาลายูได้ไหมฮะ
ครับ ครับได้
เป็นภาษาใต้
กินทุกท่านนะครับเด็กเด็กทั้งหลายนะครับ
ขอเสียงหน่อยเร็วมันปลื้ม
ทางเพทางเพนะครับ ตาลุยเสื้อเล็กนะครับ
เต็มที่เต็มที่
ตาลุยไอ้ไฟไม่ช่วยแต่ไฟแรง
ครับ
ก็ที่ว่าได้นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ
เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ทราบว่าฟังออกไหมครับ ฟังรู้เรื่องเลยฮะ ไม่มีเสียงตอบรับเพราะว่าน้องๆบอกว่าอยากจะ
ไม่ได้
รองนายกเทศมนตรีนะครับตำบลทุ่งควายและก็ท่านอบตทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนทีมงานพวกเราวีซีพีไผ่เดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเรียกใช้บริการได้ทุกงาน
เล่นเกม
ช่วงสงกรานต์นี่รดน้ำดำหัวคน ผู้หลักผู้ใหญ่ครับจัด ท่านนายกอาจจะจัดให้ครับทีมงานก็ปีโชว์ทีมงานพวกเราทั้งวงเลยนะครับทีมงานก็ปีโชว์ในหน้าจอทั้งนั้นเลยนะครับ เจอกันครับเทศกาลโลกสงกรานต์ครับผม ตอนนี้งานที่
อะไรไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวกลัวได้หน้าสลาย นะครับ ท่านผู้ลงทะเบียนนะครับเขาอ่านจะรู้เรื่อง ครับ ฮอเปิดหรือยังครับฮอเปิดบินหรือยังครับ กัปตันแป้วเปิดบินแล้วใช่ไหม
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่ปันนางามตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ ในงานผ้าป่าสามัคคี โอสาวแหล่บ้านนา เจ้าสวย ดังพระจันทร์วันเพ็ญ ก็เป็นสีไอ้ขอฝากคำนั้น มี สงสารธานีเต็มใจ
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยจ้ะ โอ้ ส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน
ดวงใจ
เฮ้ย
คนรับรักพี่ ได้ไหม
หนูเดินออกมาเลยอ่ะ
ครับผม
ครับ
มาลูกมา
เอาละลูกอ่ะไป
ไอ้นี่ตัวตึงไอ้นี่ตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
โอ้ได้หุ่นยนต์ด้วย
แจ๋วเลยตัวตึง
ตัวตึง
แน่นอนนี่แน่นอนเลยนะ
โอ้โห ครับผม มาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกมา ครับผม โน่
ต่อไป
โอ้โห
เจ้าพนักงานเอาจักรยานออกครับพนักงาน
วันนี้มีแต่แจก
จักรยานออกเลยครับ จักรยานเรียงหน้าเวทีเลยหน้าข้างล่างเลยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไหม
ชอบไหมลูก นี่ชอบ
แล้วรู้ไหมนายกชื่ออะไร นายกอะไร นายกอะไร โอ้ยเดี๋ยวร้องไห้ไป